สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะทำ เมนู ต้มสับปะรดกับกระดูกหมูและเนื้อหมูครับ สับปะรดที่เรากินเนี่ยแหละครับ ปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ มาต้ม เป็นแบบต้มแบบน้ำ ใสนะครับ ไม่ใช่ใส่กะทิครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ หลังจากที่ผมตั้งน้ำจนเดือดแล้วก็เติม เนื้อหมูกับกระดูกหมูลงไปก่อนนะครับ ต้มเนื้อหมูกับกระดูกหมูลงไปก่อนสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะตำเครื่องนะฮะ ต้มสับปะรดลงไปนะฮะ เครื่องเขาก็จะมีหัวหอมแดง กะปินะครับ แล้วก็พริกไทยฮะ 3 อย่าง ครับ ปิดฝาครับ สับปะรดหั่นนะครับ เป็นชิ้นๆ เครื่องตำก็จะมีฮะ พริกไทยเม็ดนะครับ ประมาณ 20 เม็ด หัวหอมประมาณ 3 หัวใหญ่ แล้วก็ กะปิ 1 ช้อนชานะครับ เดี๋ยวผมจะตำเครื่องก่อน กุ้งแห้งนี่ก็ใส่ด้วยนะฮะ ใส่ในต้มจืดสับปะรดด้วยครับ ตำหัวหอมแดงกับพริกไทยจนแหลกแล้วนะครับ เราก็จะใส่กะปิ 1 ช้อนชาลงไปตำด้วยครับ มันก็จะเพิ่มความหอมของต้มจืดนะฮะ มีทั้งหัวหอมพริกไทยแล้วก็กะปิครับ ครับ ตอนนี้ก็ตำเสร็จแล้วครับ ใส่กะปิไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปละลาย ในน้ำต้มจืดครับ กระดูกหมูกับเนื้อหมูที่เราต้มไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องตำลงไปละลายนะครับ ยังไม่ต้องคนครับ ต้มสับปะรดนี่ก็จะออกรสชาติ เปรี้ยวนิดๆเค็มหวานนะฮะ 3 รสครับ เพื่อนๆบางคนไม่เคยทำนะฮะ ลองทำดูครับ อร่อยครับ หลังจากที่เราใส่ เครื่องตำแล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปบีบสับปะรด สับปะรดหลังจากที่หั่นแล้วนี่ ต้องบีบด้วยนะครับ บีบเอาน้ำเขาออกมาแล้วให้เนื้อสับปะรด เข้าไปดูดน้ำในต้มซุป ให้เข้าเนื้อนะฮะ เราเลย จึงต้องบีบน้ำสับปะรดออกมาและน้ำสับปะรดไม่ต้องทิ้งนะฮะ เทใส่กลับไปในหม้อครับ เดี๋ยวผมจะไปบีบสับปะรดก่อนครับ รอให้ น้ำซุปเดือดแล้วเราก็ใส่สับปะรดลงไปครับ อันนี้เป็นน้ำสับปะรดนะฮะที่ผมบีบแล้วนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสับปะรดครับ เราจะบีบนะฮะก็ยังมีน้ำอยู่แต่ว่า บีบเอาน้ำออกมาบ้าง ให้เนื้อสับปะรดได้เละนิดๆแต่อย่าเละ จน เป็นละเอียดนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะเทเนื้อสับปะรดลงไปนะครับ ในหม้อเลยครับ พอน้ำแกงเดือดแล้ว เราก็เทเนื้อสับปะรดลงไปก่อนครับ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วครับ ผมใช้มือเดียวถ่ายนะครับ ข้างๆนิดนึง ค่อยๆเทครับ เดี๋ยวกระเด็น ผมเติมน้ำสับปะรดกับกุ้งแห้งลงมาแล้วนะครับ มันหอมมากเลยครับ บอกไม่ถูกนะฮะ หอมแบบกลิ่นหวานๆ แล้วก็มีกลิ่นของ ความเป็น แกงอะครับ นะครับ สุกแล้วครับ หมูก็เปื่อยฮะ กุ้งแห้งก็สุกแล้ว น่าทานมากเลยครับ ทานกับข้าวสวยได้ครับ มันก็เป็นอาหารเซฟด้วยเหมือนกันนะฮะ คือว่า ลดความอ้วนได้ครับ กุ้งแห้งเป็นตัวๆครับ น่าทานมากเลยครับ รสชาติออก เปรี้ยวเค็มหวาน3รสครับ เปรี้ยวจากสับปะรดฮะ เติมน้ำปลาลงไปด้วยครับ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราตำเครื่องละลายลงไปฮะ หอมมากเลยครับ น่าทานมากเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ